เนี่ย จังนั้นละปิ้งกับตำบักหุ่งเท่านั้นแล้วแนวนี้เขียวนะครับ ผม พุ่นเด้เบิ่งของนี่ล่ะพุ่นนี่ใคร ออกมาหาอยากหากินมื้อนี้ก็ได้ครับ ผมกะ บรรยากาศช่วงเช้าครับ ผมหลังจากที่จอบเข้านู้แล้วสวัสดีครับหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านครับ ผม บัดดีตอนเช้าๆครับ ผมเอาบรรยากาศเช้าๆให้พี่น้องเบิ่งคลิปนี้หนุ่มบ้านป่าก็สิพาพี่น้องมายามบั้งลันครับ ผม หลังจากที่หนุ่มบ้านป่ามาใส่กับพ่อใหญ่เพิ่นครับ ผม นะครับ พ่อใหญ่เราก็ยามไปแล้วเนาะ หลายหลังอยู่เพิ่นว่า ถือแล้วระวังสองตัวแล้วเพิ่นว่าแต่ว่ามันบั้งลันแบบว่าเฮายามไปแล้วเฮาจังสิไปอันนั้นอยู่เทิงเนาะครับเนาะจังสิไปเทอยู่เทิงเนาะครับ
แม่น
เทิงบั้งลันเทิงเทิงเบ็ดปั๊มครับมื้อนี้ ครับผมเอาบรรยากาศฝากพี่น้องพี่นุ่งผู้ทำงานอยู่ไกลบ้านเนาะ หนุ่มบ้านป่าก็บ่มีหยังฝากหยังตอนครับมีแต่คลิปบ้านๆนี่ล่ะให้พี่น้องเบิ่งครับผมพอได้เศร้าขึ้นฮอดบ้าน หรือสิขึ้นฮอดบ้านหลายกว่าเก่าก็บ่ฮู้คอมเมนต์บอกกันเด้อครับผม โอ้มาขึ้นก็บ่ตายย้อนเบ็ดเนี่ยนี่ล่ะเฮาย้อนปืนยิงปลาเนี่ย เป็นไดได้หลังนี่โอ้ยังอันบ่ทันอันอยู่
ปลามันยังนอนอยู่บ่ถือ
คือกลุกกลุกอยู่บ่ เฮ้ เสียงแนวนี่ถือบ่ครับเสียงแนวนี่
บ่บ่ถือ
บ่ถือว่าซั่นว่า
หลายว่าน้อง
ปลามาขึ้นของมาซองโอ้หลายไม่ปลา ครับผมปลาฝายเนาะฝายธรรมชาติครับพี่น้อง น้ำไฮหน้าโคกคนนี่ละ เฮามาหาอยากหากินมื้อนี้ก็ได้
ถือถือแต่หัวค่ำเลยข้าวเดียว
แม่นกินตลอดค่ำแล้วป่า มาขึ้นบ่ได้มาเปลี่ยนเหยื่อครับพ่อใหญ่เพิ่นก็ สิอันวิ่งวิ่งยังน้อยอยู่เราก็เลยขึ้นมานอนเราตะลงมา <laughs> เพิ่นปล่อยให้วัยรุ่นสายเองมาขึ้นเห็นมาเอาแล้วเอาแล้วมวยเก่าขึ้นมานอนก่อนเพิ่นมา <laughs> ก็เลยว่านะครับผมก็กินข้าวแลงสังสรรค์กันจังหน่อยครับก็ พ่อใหญ่เราก็ซี่บ่เมาเราก็เลยบ่เป็นตะยูครับออก ฮ้อนเนื้อออกฮ้อนตัวขอตัวมานอนในบ้านเพิ่นว่า เอาเอาสู้เพิ่นว่า กูผ่านมาเบิดอะไรว่าซั่นมันเลยปล่อยให้สายกับทีมงานครับมาขึ้นนี่ ก็พอได้เพิ่นเนาะครับมายามมาหยังเพิ่นก็พอได้เอาเพิ่น เป็นบารมีให้เป็นไม้กันหมาให้อยู่แถวนี่ละ <laughs> อำนาจเท่านี่ละครับผมตะวันมันบ้านอุ้มบ้านป้าครับ <laughs> อืม บางสองตัวล่ะอยู่นี่ซ่าหนุ่มบ้านป่าคุยกับพ่อใหญ่เพิ่นเนาะ ทั้งเบ็ดปอมทั้งอันนะครับผม ทั้งเบ็ดปอมทั้งบังลั่น คันคันมันถือมันดังแล้วบ่ครับปานนี้
นะให้ย่อขึ้นมาคือ
กุลุงกุลุงเลยติ
กุกกักกุกกักกุกกักไปแล้วเนี่ย เบ็ดเลย โอ้ยเอียนเนี่ย
อ๋อมีเอียนบ่น้องนี่เนาะ มาขึ้นก็ได้ปลาดุกไงกับเอียนนะครับพี่น้องรอบคำผม
แกะเบ็ดแกะ
อันนี้ครับ
เบ็ดอะไรวะ
เบิดแล้วครับผม จังไปรุ่นกันอยู่เทิงพี่น้องเบิดแล้วครับผมแต่ว่าที่นี่เนี่ยได้อยู่ดอกซ้ำสิพ่อกินนี่น้องนี่บ่ค่อยมีเอียนครับผมแต่เก่าก็เลี่ยนหลังเลี่ยนหลังพุ่นล่ะเพิ่นว่า หลังสุดท้ายเฮาครับ
ใช่
โอ้บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผมผลกีตะเวนขึ้นแดงจึ้งครึง ล่ะครับตอนนี้ก็เก็บบางลั่นอยู่เนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็เก็บบางลั่นอยู่เฮาจังสิเอาขึ้นไปเทให้พี่น้องเบิ่งอยู่เถียงพุ่นล่ะ สิถือบ่ถือก็ได้ แต่ว่าที่แน่ๆพอได้กินต้มอยู่หรอกครับ สู่ลูกสู่หลานผู้เพิ่นมายามเพิ่นว่า
โอ้ยเก็บทองขึ้นเลยก็ตายไปเลย เก็บ กินยากกิน หลังไหนล่ะ
นี่มันบ่ถืออีกตัวซ้ำบ่ครับผม ห่วย เบิ่งรอบสองกันครับ
ที่มีแล้ว ที่มีหลังหนึ่งอยู่นะ
เออคิดว่าถือตี มาหาตะเคียนมานี่ดังแต้วนี่กับหูจักแล้วเนาะครับผม สำหรับเหยี่ยวหยังนอใส่ครับนี่
เอาหมู
อืม มันบอกหอยบอกเขาคือก็ก้อยแก้วนั่น
กระดูกมัน เอามาถือกับตัวอย่างนี้ คือถือบังหนึ่งอยู่นะ นี่ เย็นไป
นี่แหละครับผม นี่โอ้ได้ได้ตัวเดียวนี่แหละครับ พี่น้อง ครับเอียนเนาะปลาไหลครับผมเนี่ยตัวเดียวนี่แหละ เนี่ย จังนั้นละปิ้งกับตำบักหุ่งเท่านั้นแล้วแนวนี่ตำบักหุ่งตำบักทั่วครับผมนี่ดิ คำรับนี่ดิครับผมมาขึ้นนี่เนาะ บ่รู้ว่าในคลิปก่อนเนี่ยถ่ายให้บ่ครับผม ปลาดุกนี่แหละครับผมปลาดุกก็ถือเบ็ดป้อมกับเอียน
อืม
เอียนก็ถือเบ็ดแต่ว่าบ่เข้าบ้างลั่น ทีนี้ตัวงามเติบไปเด้ผู้ ผู้น่ะ ปนบ่บูดและอิ่มเบิดเทือนพุ่นแหละ
<laughs> โอ้ มันมีเอียนมันเนาะ
นี่ครับผมกับปลาคอสองตัวสร้างกำเพิ่นใส่มาขึ้นนี่เฮาก็มาก็บ่เสียเที่ยวดอกครับผม พุ่นเด้เบิ่งของนี่ล่ะพุ่นนี่ใครก็พวกถือปืนพุ่นน่ะนี่พูนพวกถือปืนนั่งโซกันตะความเก่าความหลังพี่พูนเป็นจังไหนมื้อนี้เออ ผ่านปืนกับผ่านเบ็ด
นี่เด้หม้อตัวนี้
หมอย
ต้ม
ครับพี่น้องสำหรับคลิปอันเฮาไปหายามอันนี้ก็ ประมาณนี้แหละครับผมกับพ่อได้มากินอยู่ดอกครับผมได้มาตอน ลูกตอนเมียผู้พันอยู่บ้านอยู่ดอกมาหาอยากหากินมื้อนี้ก็ได้ครับผมกะ บรรยากาศช่วงเช้าครับผมหลังจากที่จอบเข้าหนูแล้วกะหมานตัวนึงกะพาเพิ่นมายามบางลั่นกะ ก็ได้ตัวนึงเอียนกับ กับป่าที่ยิ่งในมาขึ้นล่ะครับก็สิพากันเก็บของแต่งหยังมาในบ้านหมดแล้วครับพี่น้อง เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ผู้สาตอด
ปูศาสตร์เท่านั้นตัวสัมภาระ โอ้ มางามแท้ขี่ตะเวน